นี่3.5หมดเลยนี่
3.5
เนี่ย
อันนั้น
3.5
3.5 นะของ
ของใหม่
นี่
จะเอาแชมป์สมัยหน้าสมัยนี้มัน ไม่ไหวแล้วสู้เขาไม่ไหวแล้ว
<laughs> อันนี้ของ ดร.แพทนะครับนี่ ลูกฟุตบอลดร.แพทนะนี่เดี๋ยวผมจะมีคำถามถามด้วยเพราะว่าผมก็สงสัยอยู่ว่าถ้าใครอยากได้ลูกฟุตบอลดร.แพทแล้วก็ไม่หุ้ยคิงหรือดร.แพทนี่จะไปหาซื้อได้ที่ไหนเพราะมีคนถามผมหลายครั้งแล้วนะฮะแต่ตอนนี้ผมหู้แรงเดียวคือถ้าเป็นไม่ซ่อมนี่ฮะ <laughs> นี่ ครับผมตอนนี้ภารกิจของผมครับหลังจากที่ ได้บอกท่านผู้ชมไปแล้วว่า วันนี้ผมนัดกับปันปหลวงเชนไว้ว่าจะมาฮับไม่ ที่สมาชิกปางปุเลาะ ต้องการนะตอนนี้รู้สึกว่าเริ่มเข้าเส้นแล้วจำเป็นต้องมีอุปกรณ์ซ่อมส่วนตัว อันนี้ของปหลวงนะครับเนาะราคา 1,200 นี่คือราคาตั้งขายทั่วไปเลย
ครับ
ผมมาซื้อให้สมาชิกผมขอต่อรองปหลวงไว้เรียบร้อยแล้วสมาชิกปังปุเลาะได้ราคาถูกลงนะฮะ ก็ ในราคา
1,200ลูกยางอย่างดีครับ
นี่คือราคาขาย ทั่วไปเลย
ครับใช่ครับ
แต่ผมมาซื้อให้สมาชิกนี่
ราคาเดียวกัน
ผม ราคาเดียวกัน
ราคาเดียวกันครับ
นี่ รับรองครับว่าราคานี่จะเป็นมาตรฐานของพ่อหลวงละมันมีกี่แบบครับพ่อหลวงอันนี้
ก็ไม้มีสองแบบครับดำสีดำนี่ครับ ดำไม้ครับ
แน่โชว์ให้ชัดๆหน่อยแล้วครับนี่พ่อหลวง อันนี้เป็นวิสาหกิจชุมชนเลยนะครับเนาะ
ลูกยางอย่างดี
นี่เป็นของวิคิงนะครับ
ครับผม
เขาเปลี่ยนจากหัวธรรมดาให้สมาชิก
ใช่
นี่ และก็มี
ถ้าหัวธรรมดาก็ถูกลง 1,000 บาท ต่อ
ครับ
ถ้าลูกยางอย่างดีนี่1,200 บาท
ราคาถ้าหัว ยางธรรมดาจะลดลงแหม200แต่ถ้าเป็นหุ้ยคิงอย่างดี ความแตกต่างมันก็คือความยืดหยุ่นนะครับเนาะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวผมกลับไปถึงปางผู้รอดไม่ได้เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ท่านผู้ชมได้ติดตามครับว่า ไม้ของผู้หลวงเชนนะฮะถ้าเป็นหัวไม้แบบนี้ครับเป็นหัวเล็ก ด้ามเล็ก ทั้งสองแบบจะแตกต่างกันจะได้เรื่องน้ำหนักแล้วก็เรื่องของการตีแต่ผมได้ทดสอบเบื้องต้นแล้วว่าเป็นไม้ที่สามารถใจเล่นใจซ่อมได้ ส่วนลูก วูดบอลตีใจแข่งในรายการ พ่อหลวงครับ
ครับ
ไม่วูดบอลกับลูกวูดบอลตีสมาชิกหลายคนอยากรู้ว่าถ้าอยากจะได้เป็นมาตรฐานตีใจแข่งของ
ดรแพทย์ครับ
ดร.แพทย์เนี่ยเพิ่นไปหาซื้อกันที่ไหน
อ๋อยินดีครับที่ผมเนี่ยครับ
พ่อหลวงก็มีขายอยู่เนาะ
ครับมีครับ เนี่ยยัง
อันนี้ยังลูกนี่เป็น
ดรแพทย์ครับ
ของดร.แพทย์ นี่
480 บาทครับ
480อันนี้เป็นลูกใจแข็งนะครับเนาะแกะพอสักหน่อยนะครับ ลูกไหนแกะเมื่อกี้ นี่ครับ นี่คือลูกมาตรฐานที่ใจแข่งของสมาคมเลยนะครับเป็นยี่ห้อดร.แพทราคา
ครับ
480ถ้าใครอยากสนใจก็โทรมาหาป้าหลวงได้ครับเบอร์อย่างครับ
093
093
135
135
0551ครับ
0551ทั้งไม้ทั้งลูกตีใจมาตรฐานในการแข่งสามารถ ซื้อได้เลย
ลูกซ่อมได้ลูกแข่งได้ ครับลูกบอลเช่นเดียวกัน
ลูกซ่อมก็เป็นแฮมแบบหนึ่งนะฮะราคาตัวไหนครับลูกซ่อม
ลูกซ่อม250ครับ
250บางท่านสั่งซื้อที่ผมแล้วบอกคือผมเคลือบกาวร้อนฮื้อเนี่ยผมขายเพิ่มเป็น300นะเพราะว่าผมขอแฮม50 บาทในการเคลือบกาวร้อนฮื้อประโยชน์ของมันก็คือ จะสร้างความแข็งแรงให้ลูกครับแล้วก็ถ้าเคลือบกาวร้อนแล้วเนี่ยน้ำจะบ่ซึมเข้าเพราะฉะนั้นน้ำหนักจะได้มาตรฐานเวลาฝนตกสนามเปียะน้ำจะบ่ซึมเข้าลูกจะบ่ทำให้ลูกน้ำหนักเพิ่มขึ้นนะอันนี้เป็นประโยชน์ของการเคลือบกาวร้อน แรมยางคือมันจะทนด้วยเนาะเวลาไป กระทบกับมันเศษหินอย่างมันจะแข็งแรงขึ้นนะ นี่ครับแต่ถ้าอยากได้มาตรฐานเลย480โอเค แล้วเกตประตูซ่อมนะครับ เกตประตูซ่อม
เกตประตูนี่ 350ครับ
ครับ 350นะฮะนี่
ซ่อมเล็กเรียบร้อยครับครบชุด
350 ครบชุดนะฮะมีขายหมดถ้าใครเริ่มฮัดเล่นวูดบอลนะฮะ นึกถึงขายคนแรกในการหาอุปกรณ์นึกถึงคนหลงเชนเลย
ได้ครับ
หรือถ้าติดต่อของผมได้โดยตรงกะติดต่อมาที่ผมนี่เดี๋ยวผมเป็นตัวกลางเฮ้อนะฮะก็จะได้มาฮับของจากปหลวงไปเฮื่มกำนะฮะ โอเคครับอันนี้จะได้ก็ต้องขอขอบคุณปหลวงเชนนะครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ จากเจียงของนะฮะแล้วก็ ตอนนี้หลายๆท่านก็เริ่มรู้จักวูดบอลจาก G4 วูดบอลเยอะแล้วนะฮะ
ได้ลูกไม้จะได้แชมป์แล้วกันนี่
<laughs> โอเค เดี๋ยวภารกิจของผมวันนี้ก็คงจะต้องเอาไม้วูดบอลชุดนี้ไปส่งให้กับสมาชิก ตีปางผู้เลาะกันนะครับ ถ้าจะได้ก็ อย่าลืมคอยติดตามในคลิปต่อๆไปว่าผมจะ อัปเดตอะไรอย่างมาให้ท่านผู้ชมได้ติดตามครับสำหรับที่นี่สวัสดีครับ
เปิ่นบ่ได้สั่งครับ
ทีมวูดบอลนี่